วันนี้จะมาสัมผัสชีวิตมนุษย์ถ้ำนะครับ มนุษย์ถ้ำเขาจะอยู่แบบนี้แล้วใช้ วิถีชีวิตแบบนี้ มีหม้อต้มยานั่นนะครับ มนุษย์ถ้ำ อันนี้เขาจะมียา ที่เขาต้มไว้ เอามาให้ลองชิมดู
นี่แหละครับชุบผมตัวนี้
เป็นยาที่เก็บได้จากเนี่ย ตามป่าแถวแถวละแวกนี้แหละ เรามาชิมดูว่ายาจะเป็นรสชาติยังไง อันดับแรกเลยคือ ร้อน <laughs> แต่ว่าก็มีความหอม หอมแล้วก็รู้สึกว่ามัน รู้สึก ชุ่มคอนะ ใช่สดชื่น รู้สึกสดชื่น ชุ่มคอ แต่ร้อนไปนิดนึง เมื่อกี้คงจะรินมาใหม่ๆ
เอาอีกพ่อใหญ่เอาอีกเอาอีกจักโบก กินไรไม่แห้งไรเลย
โอเค กินหลายมีแหงหลาย
เอาอีกพ่อใหญ่จักโบกย่างอยู่อย่าหันยังอยู่
มนุษย์ถ้ำบอกแล้วว่ากินหลายมีแหงหลายเดี๋ยวกินเยอะๆจะได้มีแหงเยอะ
พ่อว่า พ่อยองอีกจักโบกหัน
ต้มยายังไงเลยคือหอม
หลายอยู่ครับหลายอย่างยา10กว่าอย่างมันตุ่ม10กว่าอย่างใหม่
ๆมัน ชุ่มคอแล้วก็สดชื่นมีความหอม มีความกลมกล่อม โอเคเลยแหละ ใช้ได้